จนตลอดผู้เกี่ยวข้องนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับแต่ผมเสียต่อเขาใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่นิลนีฟาร์มเขาใหญ่นะครับ อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับก็อยู่ใกล้ๆนะฮะข้ามเขาไป นะครับห่างจากสถานที่นี้ประมาณเก้าสิบโลนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็เอาพ่อพันธุ์มาโชว์นะครับให้พี่น้อง ได้รับชมนะครับก็มีการพัฒนา สายพันธุ์ต่างๆนะครับตอนนี้พ่อพันธุ์ของนิลนีก็มีอยู่ แปดเก้าตัวนะครับวันนี้เอามา แค่สามตัวนะครับเอามาแค่สามตัวให้พี่น้องได้ ชมนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกก็จะเป็น เจ้าดอกรักนะครับเจ้าดอกรักตัวนี้นะครับอายุสามปีหนึ่งเดือนนะครับพ่อเจ้าฉลามชนนะครับของเฮียเติมชลบุรีนะฮะก็เป็นลูกเหล่าของเฮียเติมอีกตัวหนึ่งแม่ก็จะเป็นแม่ไม้งามนะครับแม่ไม้งามก็จะเป็นเบอร์ใหญ่อีกเบอร์หนึ่งนะครับก็ตัวนี้อายุสามปีหนึ่งเดือนนะครับ ก็เจ้าของก็จะเป็น พี่ชัยนะครับศพสาซิตี้นะครับศพสาซิตี้นะฮะ หรือคอกชัยชมพูนะฮะตอนนี้สังกัดอยู่ที่นิลนีฟาร์มนะครับเลี้ยงอยู่ที่นิลนีฟาร์มก็ตัวนี้ก็มีโครงสร้างสูงใหญ่ยาวนะครับหน้าสวยนะครับก็อายุแค่สามปีหนึ่งเดือนนะฮะฟันคู่หนึ่งนะครับก็เป็นอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่จะ ส่งพันธุกรรมต่อนะครับที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะฮะตอนนี้ก็ มีการรีดน้ำเชื้อแล้วนะครับก็มีน้ำเชื้อแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ในราคาชุดละ ห้าพัน บาทนะครับสิบสองหลอดนะครับก็พี่น้องสนใจก็สามารถไปที่เต็นท์นิลนีฟาร์มได้เลยนะครับสำหรับเจ้าดอกรักนะครับสังกัดนิลนีฟาร์มนะฮะเจ้าของก็คือ ชัยชมพูนะครับหรือพี่ชัยนะฮะสบสาซิตี้ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งสำหรับพ่อพันธุ์เบอร์นี้นะครับ
ครับ
ความสูงก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับอายุแค่สามปีหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้
ครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น เจ้าเก้าล้านนะครับเก้าล้านชื่อเก้าล้านนะครับราคาไม่ไม่ถึงเก้าล้านนะครับ
เวลาถ้าขายถ้าขายตอนนี้ถึงไหมครับ
ไม่ถึงครับ สี่ก็ไปแล้วครับพี่
คนชอบสีด้วย
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับประจำฟาร์มนิลนีนะครับก็เป็นสายหล่อนะครับมีความยาวความสูงนะฮะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะครับก็จะเป็น ลูกของปังแปดริ้วนะครับของพี่วินะครับแล้วก็แม่แม่เขาก็จะเป็นสายชลบุรีนะฮะจะเป็นแม่แหม่มของลุงวงนะครับที่พนัสนิคมแม่ก็จะมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็เป็นแม่เบอร์ใหญ่ของสายชลบุรีอีกตัวหนึ่งนะฮะสายเก่านะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีความหล่อนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนมีความยาววงเขาสวยหน้าหล่อนะครับก็ เอาไว้ปรับโครงสร้างไว้ปรับความสวยความงามนะครับเป็นอัตลักษณ์ของควายไทยที่ที่ชัดเจนนะฮะก็จะเป็นสายประกวดอีกตัวหนึ่ง นะครับสำหรับเจ้าเก้าล้านนะฮะ ก็ตอนนี้มีน้ำเชื้อ มาบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ในราคาชุดละ ห้าพัน บาทนะครับวันนี้ใครสนใจก็สิบห้าหลอดนะครับ ไปที่เต็นท์ได้นะฮะเอาไปปรับแม่พันธุ์นะฮะเสริมความหล่อความสวยความงามอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับก็ค่อนข้าง ครบเครื่องนะฮะที่เห็นในประเทศไทยนี่ก็น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆที่ มีความหล่อแล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจนในเรื่องของ ควายไทยนะครับก็ฝากไว้เป็นอีกทางเลือกสำหรับเจ้าเก้าล้านนะครับสังกัดนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ตัวนึง ครับ ตัวต่อไปนะฮะ ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น เจ้าคิงคองนะครับคิงคองก็ตัวนี้ พ่อชื่อเจ้าไม้นะครับแม่ชื่อแพรไหม นะครับก็เป็นลูกตัวแรกนะครับสำหรับ เจ้าไม้นะฮะแล้วก็เป็นลูกตัวแรกสำหรับแม่แพรไหมก็คือพ่อสาวพ่อพ่อสาวแม่สาวเลยนะครับ ที่เกิดเกิดขึ้นตัวแรกเลยนะครับตัวนี้อายุสองปีสิบเอ็ดเดือนนะครับยังฟันน้ำนมอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็น เป็นควายเด็กที่ มีความสูงใหญ่กระดูกโครงสร้างใหญ่ นะครับตอนนี้ท้ายสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับอายุเพียงแค่ สองปีสิบเอ็ดเดือนนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนี้ครบสามปี นะครับก็เดี๋ยวอาจจะฉลองวันเกิดให้สักหน่อยนึง นะครับสำหรับเจ้าคิงคอง นะฮะ
ผมร้อยแปดสิบห้าผมวัดท้ายเขาอยู่เนี่ย พอปุ๊บพอจะไปยืนวัดอาหารตวัดใส่เลยบอกโอ้ยมึงเด็กหลบไป ครับครับผมก็จริงๆแล้วมีพ่อพันธุ์อีกหลายตัวนะครับของนินลนีย์ฟาร์มที่ที่มีน้ำเชื้อแบ่งปันนะครับก็วันนี้เอามาโชว์สามตัวก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับนินลนีย์ฟาร์มเขาใหญ่ด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ร่างสง่าทุกส่วนต้องตามประสงค์ เส้นอกผายคอใหญ่กายสมทรง สี่ขาตรงสะโพกกว้างและหลังแบนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นครนายกทุกท่านนะแต่ผมสมเกียรติศรีหาสมบัตินะ และก็ทีมงานนะ วันนี้นำพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มมาโชว์กับ ผลงานการจันพันธุกรรมนะครับ ของ หยกจูเนียร์นะฮะนี่นี่จะเป็น เป็นผลงานของหยกจูเนียร์ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะให้น้องเขาแนะนำสักตัวหนึ่งของน้องดากอนฟาร์มนะ
สวัสดีครับผมดากอนฟาร์มควายไทยครับ วันนี้นำหยกมังกรเป็นลูกชายของหยกจูเนียร์มาโชว์ในงานนะครับ ซึ่งหยกมังกรตอนนี้อายุสองปีห้าเดือนเต็มนะครับ กับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ
ตัวต่อไปครับเชิญครับ
หยกไพลินครับ เกิดจากเมืองอุบล ครับผมอ่าสิบแปดเดือน ครับผม อ่า หยกจูเนียร์ เป็น ควายเก่าผมเกิดจากเมืองอุบล ครับน้องสมเกียรติ อยากได้ก็ให้มา ทุกวันนี้ก็อยู่ที่อุดรครับ ดู ลูกๆต่อไปครับ ว่าจะยังไงอ่าแนะนำต่อไปครับ
ครับยอดมณีครับลูกหยกจูเนียร์แม่โชคแม่โชคเป็นแม่ควายให้ลูกดีของนินลนีย์ฟาร์มนะครับปัจจุบันอยู่ที่คอกศรีหาสมบัตินะครับก็ ยอดมณีเป็น ลูกควายในสังกัดของเสี่ยพร้าวยอดมณีตัวหนึ่งที่ ดูแล้วน่าจับตามองมากๆเป็นลูกหยกจูเนียร์อีกตัวหนึ่งครับขอบคุณครับ
ตัวนี้ก็เป็นหยกสยามนะครับ เป็นลูกชายของหยกจูเนียร์นะครับ ตอนนี้ก็ ฟันน้ำนม สูงเกินร้อยสี่สิบ นะฮะ
ครับ
ตัวตัวที่ผมจูงก็คือหยกราชัน ตัวนี้แม่เขานะฮะสูงร้อยยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร นะครับ ก็ อายุก็ตอนนี้ก็ ขวบกว่าๆนะครับ ก็อยู่ฟันน้ำนมสูงเกินร้อยสี่สิบครับ ครับผม เดี๋ยว
ซาว sound effect sound effect sound effect
ครับเรื่องต่อไปเลยนะครับ
อ่ะโอเคแล้วเจ้าว่าจะเป็นตามเข็มนาฬิกาหรือยังไงครับพี่
ด้าน
ยังไง
ด้านไหน
ฮะ ทางไหนทางนี้ ตรงนี้นะตามเข็มนาฬิกา
เดี๋ยวเชิญครับ
เชิญครอบครัว มาเป็นครอบครัวครับครอบครัวยกจูเนียร์ โอ้โห มาเป็นครอบครัวครับ
เจอกันวันที่สองนะครับนี่นะ
ครับพี่
ก็ขอแนะนำนะครับตัวนี้คือไผ่ทองจูเนียร์นะครับ ออยู่สังกัดเพชรปอประจักษ์ฟาร์มมาจากอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ก็อยู่ร่วมกันมาเป็นวันที่สองนะครับ